ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม PORSCHE CAYENNE นะครับ รถคันนี้ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวชุดกล้องมองหลังนะครับ ติดตั้งตัว กล้องบันทึกอุบัติเหตุ ThinkWare นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายนอกรถกันก่อนเลยนะครับ รถคันนี้แต่งมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ 122 นิ้วนะครับ เป็นของฮามานนะครับ เรามาเริ่มดูจากตัวกล้องที่เป็นกล้องตรงรุ่น นะครับ ติดตั้งเข้าไปก่อนนะครับ เป็นของ QCAM นะครับ Made in Japan เป็นกล้องคุณภาพสูงเลยนะครับ นี่นะครับ ติดตั้งแทนมือเปิดฝาท้ายเดิมนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของกล้อง ThinkWare นะครับ ติดตั้งเข้าไปซ่อนสายนะครับ ไม่มีการไปตัดสาย ไม่มีการไปจ้ำซีซัวนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหลัง นี่เลย ซ่อนสายเช่นเดียวกันนะครับ นี่เราก็เข้ามาอยู่ใน PORSCHE CAYENNE นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้รับชมในส่วนของกล้องมองหลังกันนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพจะปรากฏเป็นแบบนี้นะฮะ มุมบนเนี่ยจะมีตัวที่เป็นเรดาร์ขึ้นมา เราก็จะมีเส้นที่เป็นเส้น dynamic นะครับ เราหักพวงมาลัยปุ๊บเส้นเลี้ยวตาม เราขึ้นเกียร์นะครับ ก็จะตัดกลับมาเป็นในส่วน ของ หน้าวิทยุที่เราเข้าก่อที่เรากำลังเล่นอยู่ก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในหมวดของการใช้งานกล้องหลังนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของกล้องบันทึก ThinkWare นะครับ ตัว F800 Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะรีวิวแบบ เร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าใน Porsche เนี่ยผมทำรีวิวตัว F800 เนี่ยไปค่อนข้างเยอะละนะครับ รุ่นที่เราติดตั้งตัวนี้เนี่ยมาพร้อม Memory Card 128 กิกนะครับ ในตัว F800 Pro ตัวนี้นะครับ ฟีเจอร์หลักๆเนี่ยของเขานะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าหลังนะครับ ความละเอียด 1080 หรือว่าเป็น Full HD นะครับ มีระบบ Parking มีระบบ Motion Detection นะครับ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องจาก THINKWARE THAILAND นะครับ จะมีตัวซอฟต์แวร์ที่สามารถที่จะ บอกถึงในส่วนของกล้องที่เป็นกล้องตรวจจับความเร็วได้ด้วยนะครับ เราเพียงแค่การใช้งานเนี่ยเราก็เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน ThinkWare เข้ามาแล้วเราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าหาที่ตัวกล้องด้านบนตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็เลือก Live View ดู อันนี้จะเป็นกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ เราก็เลือกตัว R ก็จะเป็นกล้องที่อยู่ด้านท้ายรถนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเนี่ยการตั้งค่าต่างๆเนี่ย เราสามารถเรียก ดูได้จากแอปพลิเคชันเขาทั้งหมดเลยนะครับ การตั้งค่าจะอยู่ในนี้ ก็จะแบ่งเป็นโซนโซนโซนทั้งหมดเลย Format Card นะครับ ตั้งวันที่เวลา ตั้งตัวระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ อยู่ในตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถที่จะเรียกดูไฟล์ list ได้นะครับ อยู่ตรงนี้ ก็จะแบ่งหมวดหมู่ไปเป็นทั้งหมด 5 อัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นการดาวน์โหลดเข้ามาที่ตัวเครื่องนะครับ เริ่มตั้งแต่การบันทึกต่อเนื่อง การบันทึกต่อเนื่องแบบมีอุบัติเหตุ motion detection กับ parking เนี่ยเราต้องจอดรถนะครับ แล้วก็เป็น manually recording คือเราสั่งบันทึกด้วยตัวเราเองนะครับ พวกนี้ก็จะอยู่ในหมวดพวกนี้หมดเลย ระบบคร่าวๆของเจ้าตัว ThinkWare ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราไม่ใช้ปุ๊บ เราก็ปิดแอปนะครับ แล้วก็ ปิด Wi-Fi ใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึก นะครับ ครับระบบทั้งหมดของเจ้า Porsche Cayenne คันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 081 632 6566 ครับ และฝากติดตามเพจ Facebook นะครับ 2DINTHAILAND YouTube Channel 2DINTHAILAND ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ